โอ้วันนี้บรรยากาศที่สถานีบางซื่อก็คนค่อนข้างเยอะนะฮะ รอซื้อตั๋วกันเดี๋ยวก็จะมีขบวนรถ ทางไกลเข้านะฮะ
สถานีกรุงเทพปลายทางสุไหงโกลกเที่ยวกำหนดเวลา สิบสามนาฬิกาสามนาทีจะนำขบวนเข้าจอดเทียบในชานชาลาที่สองครับ ถือตั๋วใช้ในการโดยสารกับบางซื่อบางสูชุมทางตลิ่งชันศาลายานครปฐมบ้านโป่งราชบุรีเพชรบุรี หัวหินประจวบคีรีขันธ์บ้านกูดบางสะพานใหญ่ปะทิวชุมพรสวีหลังสวนลับแลท่าชนะชยา สุราษฎร์ธานีนาสารบ้านจ้องชุมทางทุ่งสงจังหวัดพัทลุงควนเนียง ชุมทางหาดใหญ่จะนะเทพาปัตตานีนาประดูวัดช้างให้ ยะลาลามันลือสองมัตโบตันหยงบ้านจอยล้อมตรงไหนปลาดีปลายทางสุไหงโกลกครับคือส่วน
อ่าขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับผมกรุงเทพไปทางสุไหงโกลกก็ อ่ามาถึงสะพานดำบางซื่อเลยนะฮะก็จะเข้าประแจ ในชานชาลาที่สองนะครับผม ตอนนี้ก็ อ่า ต้องติดตามกันดีๆนะฮะเพราะว่ามีการ ยิงนะครับผม หัวรถจักรนะฮะก็เหมือนกับปอง ที่จะอ่าปองร้ายกับพคลคนขับรถไฟนะฮะ เขาก็เลย งดระยะให้แค่ยะรานะครับในวันที่หกที่เจ็ดนะฮะทุกคน ส่วนวันที่แปดที่เก้านั้นก็ต้องโทรสอบถามทางการรถไฟหรือสถานีให้ชัดเจนนะฮะ ตอนนี้ก็พนักงานขวัญเสียกันไปหมดเลยนะแบบกระลูกระสุนนี่แบบโอ้โหเฉียดหัวศีรษะเป็นนิดเดียวอ่ะทุกคน คิดสภาพ นั่นก็เป็นกำลังใจให้กับอ่าพคล รถไฟสายใต้ทุกคนด้วยนะฮะและทุกสายด้วยนะฮะ เพราะว่าอ่าพนักงานคนขับรถไฟก็ไม่ได้มี อะไรบาดหมางนะครับผมไม่ได้มี อะไรแบบเป็นพิษเป็นภัยร้ายแรงกับ พี่น้องชาวใต้สักเท่าไหร่นะผมว่า ส่วนเรื่องอื่นผมก็ไม่ทราบนะฮะว่าเขามีเหตุอะไร โอเคฮะมาแล้วนะครับผม รถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งกรุงเทพไปทางสุไหงโกลกนะฮะ ก็รถจักรก็เป็นฮิตาชิ นะครับ รถไฟก็มานะครับ ฝนก็จะมานะทุกคนนะ ข้างบนนั้นเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับผม หนูแดงวิ่งสับเปลี่ยนอยู่ใน ชานชาลาข้างบนนะฮะ มาแล้วฮะ โห ยาวๆอ่ะทุกคน สี่ห้าหนึ่งสี่นะครับผม เหมือนเห็นอะไรแปลกๆ ก็เป็นอีกหนึ่งขบวนที่ผู้โดยสารค่อนข้างเยอะนะฮะ บางซื่อน่าจะมีงานอีกแล้วนะครับทุกคน อ่าอันนี้คือข้อเสียนะครับผมทำไว้สำหรับชานชาลาสูงแต่ไม่มี อ่าที่ทำให้เป็นอ่าคนสามารถขึ้นได้นะฮะ โอ้ฝนตกเลยทุกคนมาพร้อมฝนอีกแล้ว
บางสุขเป็นสถานีต่อไปครับ
อ่ารถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งออกจากบางซื่อนะครับผมก็ไปรับอ่า นักศึกษานะฮะมณฑลทหารราบที่สี่สิบสองที่ บ้านโป่งนะครับผมไปหาดใหญ่นะทุกคนนะวันนี้ ก็จอง ไปทุกตู้เลยแต่ก็คือ ตู้ละประมาณครึ่งหนึ่งอะตู้ละครึ่งตู้ละครึ่งนะฮะ ก็เพื่อที่จะ แบ่งให้ผู้โดยสารท่านอื่นได้นั่งด้วยนะฮะ เห็นป้ายข้างคันไหมฮะมีสีขาวแปะทับนะครับก็คือจะระบุเลขที่นั่งว่า อ่าตู้ไหนของ นักศึกษาวิชาทหารนะฮะก็ ก็จะระบุตามเลขที่นั่งนะเพราะเขาจองไว้แล้ว ก็อยากเห็นบรรยากาศที่บ้านโป่งก็ติดตามรับชมที่ช่องสถานีอ่า บ้านโป่งสเตชันนะครับผมผมคิดว่าเขาน่าจะไม่พลาดนะฮะ ฝนลงพอดีเลย ลงอีกแล้ว เริ่มเริ่มปิดหน้าต่างกันแล้วทีเดียวนะฮะ มาถ่ายขบวนหนึ่งจุดหนึ่งวันนี้ก็ฝนตกอีกแล้ววันก่อนก็ฝนตกอีกแล้วนะฮะเอาอีกแล้ว มาพร้อมฝนจริงๆ วันนี้บ้านโป่งคงจะคึกคักนะครับผม ก็ไปติดตามรับชมกันได้นะฮะ
ชานชาลาที่สามขบวนรถเปล่าวิ่งผ่านโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยชานชาลาที่สาม ขบวนรถเปล่าวิ่งผ่านโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยครับ โปรดระมัดระวังอันตรายด้วยครับชานชาลา